สวัสดีครับ ร้านสำโรงอะไหล่ยนต์นะครับ ทางร้านเรามีบริการซ่อมไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทของรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการสตาร์ทสตาร์ทอืดหรือว่าสตาร์ทยากนะครับ สามารถติดต่อทางร้านเราได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นซ่อมไดชาร์จก็ได้นะครับผม ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ 094 962 9771 นะครับ ร้านสำโรงอะไหล่ยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านบอนนะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมาก ๆ นะครับ